หลังก็บอกพร้อมแล้วพร้อมแล้วจ้า
ในชุด เราก็อยากจะดูมากเลยการแสดงในชุดต่อไปค่ะเป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าขานให้เป็นตำนานแห่งเทศกาลนะคะเรากำลังพูดถึงตำนานนางสงกรานต์ค่ะเป็นแบบกลิ่นอายของล้านนา
ที่บอกแล้วยกว่าหลายๆภาคจากภาคเหนือก็มานะฮะเอางี้ฮะ
ใช่ อันนี้จากกริดทีมนะคะอาจารย์กริชชัยศิลบุญค่ะเป็นศิลปินที่สืบสานศิลปะการแสดงล้านนาและพัฒนาสู่ล้านนาร่วมสมัยรวมกับหนังใหญ่วัดขนอนในวันนี้ค่ะพร้อมแล้วข้างหลังบอกมาค่ะ
เอาละฮะ ปรบมือครับ
ปฐมกาลนานเนิ่น เกินจะประมาณได้ ยังมีเรื่องเล่ากล่าวขานจากตำนานแห่งผองบรรพชนล้านนา อันโบราณนานนัก ว่าก่อนจะถึงวันผลัดวันขึ้นปีใหม่นั้น ยังมีปู่สังขาร และย่าสังขาร มีลักษณะนุ่งห่มผ้าที่มีสีแดง ทำหน้าที่คอยสอดส่องดูแล เก็บกวาดพื้นพิภพ และเก็บกวาดทำความสะอาด บ้านเมือง เช้าของวันเปลี่ยนผ่านนั้น หากบ้านเรือนหลังใด ที่ไม่ทำความสะอาดเก็บกวาดลานบ้าน ปู่สังขารและย่าสังขาร จะหมายเอาชีวิตผู้ที่อาศัยบ้านเรือนนั้นให้เป็นทาสและบริวาร เมื่อผู้คนได้ยินแล้วพากันเกรงกลัวในอำนาจ ผู้ใหญ่ จึงมีกุศโลบายให้เด็กๆรีบตื่นเช้ามาทำความสะอาดบ้านเรือน เพื่อขับไล่ตัวสังขารให้ผ่านพ้นไป จะกล่าวถึงในแง่ความเชื่อเกี่ยวกับตำนานสงกรานต์ล้านนา ปรากฏความเชื่อที่กล่าวถึงขุนสังขารที่เป็นสุริยเทพแห่งสงกรานต์ของล้านนา อันจารึกไว้ในคัมภีร์ต่างๆ แม้เรื่องขุนสังขารจะแตกต่างกันไปแต่ละท้องถิ่น แต่ยังคงมีเค้าความเชื่อเดิม คือกล่าวถึงวันสังขารไฟ และมีความองอาจสง่างาม ด้วยอาภรณ์เครื่องประดับ ระยิบระยับประดับด้วยรัตนชาติ ทรงอำนาจฤทธิไกร ยิ่งใหญ่เคียงคชสาร และยามนั้น เหล่าเทวดานางฟ้าอันเป็นนิมิต ทรงมารอท่าดารับเอาขุนสังขารเปลี่ยนผ่าน ย้ายจากราศีมีนไปสู่เมษลวยสี เมื่อกล่าวถึงนางสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสงกรานต์ทรงพระนามว่า นางทุงสะเทวี ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกทับทิม อาภรณ์แก้วปัทมราชทับทิม ภักษาหารอุทุมพรหรือผลมะเดื่อ พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสัง เสด็จนอนหลับตามาเหนือหลังครุฑเป็นพาหนะ วันอาทิตย์ชื่อทุงสะศรีสวัสดิ์ ทรงพาหุรัตน์ทัดดอกทับทิมสี เครื่องประดับปัทมราชเรืองมณี ภักษาหารฤาษีอุทุมพร มือถือสังจักราเป็นอาวุธ พญาครุฑเป็นพาหนะประภัสสร นักขัตฤกษ์สงกรานต์วานบวร ก็เขจรเชิญเสียนวนเวียนมา เกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้ พุธเป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตกหกร้อยหา ตกในเขาจักรวาลสองร้อยสี่สิบหา ตกในป่าหิมพานต์หนึ่งร้อยแปดสิบหา ตกในมหาสมุทรหนึ่งร้อยยี่สิบหา ตกในโลกมนุษย์หกสิบหา เกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีพิจิกชื่ออโป ธาตุน้ำ ทำนายว่า น้ำมากหรือน้ำท่วม เกณฑ์นคราชให้น้ำปีนี้นคราชให้น้ำห้าตัวทำนายว่า ฝนดีตลอดปี เกณฑ์ธัญญาหารชื่อลาภะ ข้าวกล้าในนาจะได้สิบส่วนเสียเพียงส่วนเดียว ธัญญาหารมังสาหารบริบูรณ์ ประชาชนทั้งหลายจะอยู่เย็นเป็นสุข สวัสดีปีใหม่ไทยบรรจบ วาระครบรอบนี้ศรีสมัย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อำนวยชัยบันดาลประทานพร
เอาละครับผมนะฮะ อีกชุดหนึ่งที่งดงามที่ไม่สามารถละสายตาไปได้
ใช่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พวกเขาหน่อยนะครับจากกริดทีมครับ
ค่ะ
นำศิลปะจากล้านนามาเปลี่ยนให้เป็นร่วมสมัยนะครับ
สวยมากๆเลย
ชอบไหมครับชอบไหมครับลูกชอบไหม
โอ้
โอ้ดูสิแม่แม่เขาชอบจริงเด็กไม่โกหกคุณ
ย ใช่ค่ะ
เด็กซื่อสัตย์จริงๆครับ
สวยงามมากๆเลยอลังการมากๆเลยค่ะ
แล้วขอไปอยู่ข้างๆพญาครุฑได้ไหมอ่ะครุฑคะ เอาคุณพูดได้ไหมเหรอ อ่ะครับเชิญครับเดี๋ยวก็ต้องขอให้ตัวแทนของคุณกิตพูดนิดนึงครับ
เอ่อกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ ไม่ได้พูดที่ คอยติดตามผลงานของพวกเราชาวกิจทีมนะครับแล้วก็ให้โอกาสพวกเราได้ทำการแสดงในทุกๆปีนะครับพวกเราพยายามที่จะเฟ้นหาการแสดงใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องแต่งกาย บท ในทุกๆปีเราเปลี่ยนทุกๆปีเพราะว่านางสงกรานต์เราผลัดเปลี่ยนทุกๆปีในปีนี้นะครับเราได้นำเสนอในเรื่องของ ความเชื่อทางล้านนาเกี่ยวกับเอ่อขุนสังขารนะครับเอ่อไทยเราเนี่ย นำเอานางสงกรานต์เนี่ยเป็นหลักแต่ทางล้านนาเนี่ยเราจะมีความเชื่อในเรื่องของขุนสังขาร ซึ่ง ท่านเปรียบเหมือนพระสุริยเทพนั่นเองครับเรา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 ให้ความสำคัญเขาคล้ายๆคลึงกันกับนางสงกรานต์ของของไทยสยามนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม
เราได้นำมาเสนอให้ทุกท่านได้ได้รับชมในรอบในรอบนี้ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แปลกใหม่ทุกทุกปีจริงๆนะคะ
เอาละฮะ เนาะจริงๆจริงๆจะมาแซวว่าเอ๊ะเขาบอกว่านางนางทุงใช่ไหมนางทุงสัตเทวีเนี่ยนางทุงสัตเทวีเนี่ยจะต้องนอนบนพญาครุฑมาจะมาแซวว่านอนมาอย่างใดเจ้าคะ นะฮะนอนหลับบนนอนหลับมานอนหลับตามมานะครับไอ้ฮะทุกคนครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเราเป็นเครือข่ายของพันธมิตรหรือว่าเป็นเครือข่ายที่รักษางานวัฒนธรรมด้วยกันนะครับเราเห็นว่าจริงๆเด็กเพื่อนๆเหล่านี้เป็นนักแสดงเหล่านี้เป็นคนที่เราอยู่ได้เพราะเป็นกำลังใจอย่างพวกเราครับผู้ชมทุกคนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดการแสดงทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นไม่เรียบร้อยทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลเนี่ยมันจะเกิดไม่สมบูรณ์เลยถ้าไม่มีคนดูอย่างพวกเราปรบมือกับเขาและกับตัวเองนะครับ
ใช่ ค่ะ ยิ่งใหญ่งดงามนะคะแล้วก็สะท้อนอัตลักษณ์แห่งศิลปะของไทยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ จะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ